อ่ะวันนี้นะครูมีงานให้พวกเธอทาคือมีใครอยากรู้มันคืออะไรอยารู้คือมีหัวขอ้อคือทาดีเพื่อพ่อให้พวกเธอไปอิน อินเดียนั่นอีเฮ้ยไปปลูกป่ากใส่เลยกห็นปะไม่เอาอ่ะปากปากปาเหรอเออน่าทำอะไรอ่ะว่าเปิดหมวกอันนี้ปะเปิดหมวกเล่นดนตรีอะไรเงี้ยเฮ้ยก็ดีนะใช่ป่ะโอเคอ่ะโอเคอ่ะเฮ้ยเรามีเพื่อนอยู่คนนึงอ่ะเล่นขิมได้จะไปชวลมาไหมเอาดิเอาปะเออลองมาดู เปิดหนวกไงอ๋อคือเราจะชวนเธอมาเข้าวงเปิดหนวกกับเราอ่ะมู้ไหมสุดไหมทำอะไรบ้างอ่ะก็เล่นขิมนี่แหละเล่นเพลงพระจุนิทอนอะเฮ้ยน่าสนโอเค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 แล้วเจอกันนะโอเคเมื่อไรอ่ะเย็นนี้โอเคโอเค ล้วที่บอกว่าจะเปิดง,งการที่จะได้เป็นอะไรกันเราว่าจะ,จะเล่นเพลงนัทีโบนอ๋อนักเล่นเพลงเราจะได้เพลงอะไรีอลูกมเจ็ดงการไอลูกอลูกก็ได้เอออออ้ว ตาตที่ไมมาแต่ทางกใจเลยยอมมาเจ็จจนวันจออนัแล้วหเราทงมดเลี่ไปกลายเป็เชกันเดาม่รวันอวยกินละข่มมืงท

มันแหละเยอะจริงกว่าพี่ นี่นะคะกาจา์อันนี้คือเงินที่พวกหนูไปเปิดหมวกมาค่ะเพื่อช่วยเพื่อนน้องผู้ยากายะะไร้ค่ะเป็นแสดงอะไรกันมาเนี่ยนได้เงินเยอะแยะขนาดหเนี้น<ช>ยแสดงดนตรีค่ะเพลงเพื่อชนิดคนเพลงไรเพลงไรเพลงใกล้รุ่ค่ะเป็นแสดงที่ไหนกันมาเนี่ยทำไมคนเยอะแยะไปหมดเนี่ยก็ตลดา,าดนัดค่ะแถวๆนี้แหละค่ะ เออเอ่อทำได้ดีทำได้ดีดดโอเคเดี๋ยวครูก็จะให้คะแนนนะตามที่พวกเธอได้ทำกันโอเคไหมโอเคค่ะแล้วเงินพวกนี้เธอจะไปบริจาคที่ไหนเนี่ยบริจาคที่สถานเด็กจำพ้าค่ะเออนั่นแหละก็ไปบริจาคให้พวกน้องๆเขาพวกน้องๆก็ได้มีเงินกินเงินใช้กันนะอออโอเคไปได้ไปได้